เอาละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะครับผม อ่า คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษสั้นๆละกัน ไม่ได้มีอะไรมาก ลงทุนไปไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ก็ เปิดกล่องเสี่ยงโชคสีน้ำเงินน่ะ กล่องละแสน เห็นคนในกลุ่ม ผมเห็นคนในกลุ่มเปิดได้กันดีดี ได้ยี่สิบล้านมั่ง พอเปิดได้การ์ดก็ได้การ์ดกันดีดี ก็เลย ร้อยกล่อง ร้อยกล่องแปดล้าน ถ้าจะไม่ผิดนะห้าสิบกล่องสี่ล้าน ผมซื้อมาร้อยกล่องก็น่าจะแปดล้านถ้าไม่ผิด อ่ะแล้วก็จะไปเปิดกันเลยนะครับผม ก็ไม่น่าหวังอะไรกับมันได้มากนะ <laughs> กล่องละแสน อ่ะ ก็จะไปเปิดกันเลยครับ อ่าครับผม ผมก็จะลองเปิดให้ดูสามกล่องแรกดีกว่า เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมตัดไปเลยนะ เพราะมันเยอะมากร้อยกล่องมันช้านะครับผม <laughs> กล่องแรก match reward ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กล่องที่สอง top สามร้อยสองพันสิบ โอ้ย เออยี่สิบล้านจะออกไหมเนี่ย อ่ะ top สามร้อยสองพันสิบอีกกล่องเลย โอเค มันร้อยกล่องมันคงจะนานอ่ะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเปิดแล้วแล้วกันนะครับผม เปิดเสร็จแล้ว อ่า แล้วครับผม นี่เป็นของที่ผมเปิดมาทั้งหมดนะครับผม ประสุ่ม อี พี ผมก็ได้มาร้อยแปดสิบใบนะผม ตอนแรกผมเปิดไปหมดแล้ว ที่เปิดกุญแจก็ได้มาร้อยแปดสิบใบ อ่า match reward ได้มาเท่าไหร่ไม่รู้ มีสองพันสาม <laughs> เยอะมาก แล้วก็บวกสองถึงบวกห้า เอ่อสี่ใบ top สามร้อยยี่สิบสองใบ top สามร้อยสองพันสิบอีกเก้าใบนะครับผม ก็ตามนี้เลย โอเค แล้วก็เราผมจะไปเปิด top สามร้อยสองพันสิบก่อนเลยนะครับ มาออกไปสักสามตัวอ่าฮะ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  ก็ อืม ไม่หวังหลักล้าน หวังหลักแสน สามหมื่นแปดอเดบยอ หนึ่งหมื่นอ้าวค้าง เดทับซี่สองหมื่นครับสี่หมื่นแปดคือกูไม่ได้หวังมัน เออ เออ รู้ว่าไม่ได้หวังแต่ก็น่าจะให้กันบ้าง หลักแสนยังไม่ออกเลยเนี่ย หกใบแล้วเนี่ย หลักแสนยังไม่ออกเลยหลักหมื่น แย่แย่แย่ โอ้โห อืมสามหมื่นแปด สรุปเก้าตัวไม่มีแสงสักตัว อ่าแล้วครับมาถึงตา <laughs> top สามร้อย สองพันสิบสี่ โอ้ที่หนึ่งก็คือโดนะครับผมโรนัลโด โอ้ได้มาที่สักสิบตัวนี่ก็โอเคละ คืนกำไร คงไม่ได้ง่ายขนาดหรอก ยี่สิบสองใบมา สองหมื่นห้า เพหลุยหลักแสนมาครับผม อ้าวอาราบามาเออให้มีแสงบ้างเถอะ เดี๋ยวจะคาดแบบย่อยยับเอา ห้าหมื่นสาม อ้าวทีมเต็มนะครับผม อ่าครับผมก็จะมาเปิดกันต่อกันเลยนะครับผมกับการ์ดที่เหลืออยู่สิบหกใบ มา เอ่อสามแสนเอ่อ เอ่อเอ่อเอ่อรู้ว่าไม่หวังอะไรมากนะแต่ก็ เจ๊งเจ๊งยับเลยแหละเจ๊งเจ๊งยับเลยแหละนะเนี่ย เหลืออยู่กี่ใบเหลือสิบสองใบเจ๊งยับเลยเนี่ย แสงมาตัวเดียวเนี่ยเราล้านห้าด้วย โอ้ย โอ้โห คือขาดโอ้โหขาดทุนแบบย่อยยับ กูไม่น่าลงทุนไปแปดล้านเลยเนี่ย เอ้ยไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย โรนัลโด เฮ้ย top สามร้อยได้โรนัลโด เฮ้ยโอ้โห แย่ต้องให้บ่นก่อนใช่ไหมต้องให้บ่นก่อนใช่ไหม โอ้โห มาจนได้ ไม่ขาดทุนแล้วไม่ขาดทุนแล้วกำไรเห็นเห็นกำไรเห็นนี่ยังไม่เปิดการ์ด อี พี อีกนะเนี่ยกำไรเห็นเห็น ได้คริสเตียโนโรนัลโดเย้ ฮิวฮิว <laughs> โอ้โหฮูฮูคุ้มแล้ว บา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  มาทุกคิด ฮ่าฮ่า มาอีกสักตัวหนึ่งโด เมสซี่ก็ได้เทเลสก็ดี เออเออเออรู้ว่าไม่ขาดทุนแล้วไงรู้ว่าไม่ขาดทุนก็ ก็มาได้ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ขาดทุน ใครวะเนี่ย จบด้วยโทมัสมุลเลอร์ครับผมเป็นที่สวยงาม อ่าครับบวกสองถึงบวกห้านะครับผม ก็ตัวแรกห้าหมื่นห้า <laughs> อ้าวทีมเต็มไปแล้วเดิร์กเขา เก้าหมื่นครับผม อ่าครับผมเหลือแค่สองใบสุดท้ายแล้วนะครับผม อ่าบวกสามอ่าก็อย่าไปคิดอะไรมากเลยนะครับผมไอ้กล่องแสนหนึ่งเนี่ย แต่ถ้าลงทุนเยอะหน่อยก็เออน่าคิดดี <laughs> อ่าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับจบไปกับการเปิดกุญแจ ร้อยดอกก็ถ้าโดไม่มาก็เจ๊งชิบหายวายวอดก็ขอบคุณด้วยกันที่โดยังมา ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย